พร้อมค่ะหนึ่งสอง
นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร ท่าน ณัฐพงษ์สุมโนนะคะน้องปิ๊ง น้องปิ๊งของเรานะคะท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งจังหวัดสมุทรสาครท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ จังหวัดสมุทรสงครามนะคะดรพันธิมลฉายาช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางผู้พิการผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงและประชาชนทั่วไปในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครเครื่องให้กับเทศบาลนครสมุทรสาครนะคะ และประการสุดท้ายนะคะการจัดคอนเสิร์ตในครั้งนี้
กราบเรียนท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะฮะ ท่านดร วิวัฒน์วังวิวัฒน์นะครับที่เคารพอย่างสูงนะครับท่านเป็นประธานกรรมการบริษัทมโนราอุตสาหกรรมจำกัดนะฮะ ถ้าท่านใดไม่รู้จักก็ ต้องน่าจะรู้จักเกี่ยวกุ้งมโนรา นะครับสักครู่ท่านก็ นำมา ฝากพวกเรานะอยู่หน้าห้องนะครับ เรียนทุกภาคเลยภาคธุรกิจภาคผู้ประกอบการอุตสาหกรรมภาคการขนส่งธันวาคมนั้น ที่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ถึงเนี้ยแต่ทำการก่อสร้าง ถนนพระราม
คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ ไม่เจอเจอกันกับฉันคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ เหงาใจคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ ไม่มีใครให้ทะเลาะไปไหนแล้วไม่มีไหลให้เกาะ แล้วเธอคิดถึงใคร ฟ้าร้องทุกครั้งมันส่งเสียงดัง เธอโดดมานั่งตักฉันฉันก็ทุเรศตัวเองเหมือนกัน ที่ปลอบไปค้ำไปฉันรู้ว่าฉันไม่เอาไหน ฉันจะบินโดยที่ไม่ต้องมีปีกฉันจะบินใครก็บินไปด้วยกันฉันจะบินไปในจินตนาการฉันจะบินไปก็อยากจะไปถึงสวรรค์ จะอยู่บนนั้นไปตลอดไม่กลับมา เมื่อแล้วตรงนี้ที่อยู่ตรงนี้มันลำบากก็ต้องลา ฉันจะบินตามไปดูพวกดาวเทียมฉันจะบินบินไปมองดูดวงจันทร์ฉันจะบินไปในจินตนาการฉันจะบินไปก็อยากจะไปถึงสวรรค์ จะอยู่บนนั้นไปตลอดไม่กลับมา เมื่อแล้วตรงนี้ ที่อยู่ตรงนี้มันลำบากก็ต้องลา